ชีวิตอดีตนักแสดง ปอนด์ รุ่งรัตน์ ขายบ้านล้างหนี้ 10 ล้าน ชีวิตอดีตนักแสดง ปอนด์ รุ่งรัตน์ ลำบากหนัก เพื่อนดาราหนึ่งคนช่วยไม่ทอดทิ้ง ชีวิตอดีตนักแสดง ปอนด์ รุ่งรัตน์ เป็นหนี้ ปัญหามากมายถึงขั้นต้องขายบ้านล้างหนี้ ประกาศขายเป็นปี แถมยังลดราคาอีก 1 ล้าน ชีวิตเปลี่ยน หลังขายบ้านได้ มีเงินไปใช้หนี้ แถมมีเงินเหลือ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อนหน้านี้ปอนด์ รุ่งรัตน์ตกเป็นข่าวใหญ่ งานหายเงินหด จนต้องประกาศขายบ้านล้างหนี้ แต่จนแล้วจนรอดก็ยังขายไม่ได้สักที ทำให้หนี้สินพอกพูน ซ้ำยังเจอปัญหาครอบครัว ทำให้กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร่างกายไม่ไหวเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น แต่ล่าสุดชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ สามารถขายบ้านได้แล้ว ทำให้มีเงินไปใช้หนี้ และเหลือเงินไว้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แถมยังโชคดีได้เจอได้โอกาสที่ดีในการร่วมทำกิจการระดับประเทศ ทำให้ลืมตาอ้าปากได้แล้ว ก่อนหน้านี้ชีวิตของเธอแย่มาก กิจการแย่ มีหนี้มีสิน ต้องการขายบ้านใช้หนี้ภาระต่างๆ จะได้หมดไป คนในบ้านก็ไม่เข้าใจกัน ไม่พูดคุยกัน เป็นปัญหาที่ปวดหัวใจ แต่สู้มาทำให้พลิกชีวิตเลย ทุกอย่างดีขึ้น ปัญหาครอบครัวจากที่ไม่คุยกันต่างคนต่างไป ก็เหมือนครอบครัวมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น มีการพูดคุยกันมากขึ้น และพี่ชายคนโตอีกคนความสัมพันธ์พวกเราดีขึ้น ทุกคนคุยกันมากขึ้น ตอนนี้ขายบ้านได้แล้ว หลังจากที่ประกาศขายมาเป็นปี การขายบ้านได้ทำให้ปอนแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินได้ และมีเงินส่วนหนึ่งที่เราสามารถเอาไปต่อยอดได้ จากที่เคยบอกว่าเราไม่รู้จะต่อยอดยังไง เพราะไม่มีเงิน แต่พอมีเงินจากการขายบ้านมันก็เลยมีเงินต่อ ทำให้เราสามารถไปซื้อบ้านโดยที่ไม่เป็นหนี้ได้ และได้อยู่อาศัยด้วย แล้วก็มีเรื่องงานเข้ามา ปอนได้มีโอกาสทำงานที่ภูเก็ต จากเมื่อก่อนที่อยู่กรุงเทพ ปอนไม่มีงานเลย และปอนก็เริ่มมีงานเข้ามาเป็นภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสิน ก็มีโอกาสลงมาที่ภูเก็ตและพังงา มาอยู่ได้ประมาณครึ่งเดือน ก็ได้มาเจอพี่สาวน้องชายที่รู้จักกันมาหลายสิบปีแล้ว พอได้มาเจอกันอีกครั้งก็ได้มาคุยเรื่องของกิจการกัน ก็กลายเป็นเรื่องต่อยอดในวงการบันเทิง เขาอยากจะทำหนัง อยากจะทำแอปพลิเคชัน ซึ่งสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดคือสิ่งที่คิดไว้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราไม่มีทุน แต่เราคิดโปรเจกต์ไว้เต็มไปหมด ก็เลยคิดว่าในเมื่อเราคิดอยากจะทำ และเขาเองก็คิดตรงกัน เราก็ไม่ต้องไปบอกว่าเราเคยคิด แต่เรามีความสุขมากเลยที่มีคนคิดเหมือนกัน มีเพื่อนสนิทวงการบันเทิงกว่า 20 ปีที่คบกัน ตั๊ก สิริพร กับปอนด์ รุ่งรัตน์ ที่หลายคนอาจไม่รู้ทั้งคู่รักกันมากขนาดนี้ เป็นเพื่อนแท้ชี้ทางอาชีพเสริม อยู่เคียงข้างกันเสมอ